สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผม Joefy Hendrix อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในวันที่ 3 นะครับของการพูดถึงเรื่องการใช้โหมดนะครับ วันนี้วันที่ 3 เราจะพูดถึงโหมดต่อมาจากครั้งที่แล้วก็คือ วันนี้เป็นโหมดชื่อว่า Lydian นะครับ Lydian นับว่าเป็นโหมดในลำดับที่ 4 ของ Major Scale นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเล่นใน คีย์ C Major นะครับ C major ก็จะมีโน้ต C D E F G A B C นะครับ ทีเนี้ย ลำดับที่ 4 ก็คือโน้ต F นั่นหมายความว่า เราก็เหมือนเราเล่นโน้ต F G A B C D E F นะครับ เพราะฉะนั้นการเล่น โน้ตในลำดับที่ 4 จบลำดับที่ 4 ใน octave ที่สูงขึ้น ก็จะได้สำเนียงเป็นเสียงของ Lydian mode นะครับ เพราะฉะนั้น Lydian mode ก็ยังอยู่ใน โหมดของ Major เพราะว่าอะไรเราดูจากโน้ต 135 ของ F Lydian นะครับ อย่างเช่น นะครับ ก็มีความเป็น Triad Major นะครับ สมมติถ้าเรามองว่า เราพยายามจะ ขยาย Triad ใน F Lydian ออกมา มันจะได้เป็นคอร์ดอะไรบ้าง มันก็จะวนเป็น Triad วนๆกันอยู่ใน C major scale เหมือนC major scale นะครับ อย่างเช่น จาก F มา G ต่อไปเป็น A minor นะครับต่อไปเป็น B half diminished นะครับ แล้วก็จบที่ C ไป D minor นะครับ E minor แล้วก็จบ ที่ F เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันเป็น โน้ตตัวเดียวกัน แต่ถ้าเราจะเอามาเล่นให้มันเกิดสำเนียงของ Lydian เราอาจจะต้องมีการใช้คอร์ดนอกคีย์ออกมา ถ้าให้เรามอง ใช้ในการยืมคอร์ดจากคีย์ minor ในคีย์ major นั้นๆ ยกตัวอย่างถ้าเราเล่นคีย์ C major นะครับ ให้เรายืมคอร์ดจากคีย์ C minor ถ้ามองว่า minor เป็นคอร์ดลำดับที่ 6 มันจะ relative กับลำดับที่ 1 ใน major scale นะครับ C minor เป็นลำดับที่ 6 ของ E flat major scale เราจะลองสร้างทางเดินคอร์ด ที่เรายืมมาจากคีย์ E flat major scale ก็คือยืมคอร์ดลำดับที่ 4 นะครับ ก็คือ A flat แล้วก็ลำดับที่ 5 ก็คือ B flat นะครับ ผมจะลองส่งคอร์ดเข้าแบบนี้ครับ แล้วก็กลับมาหาคีย์ C major เหมือนเดิม ก็คือกลับไปที่ C เหมือนเดิม จะสังเกตว่าคอร์ดที่เรายืมมา 2 คอร์ดเนี่ยเป็นคอร์ดนอกคีย์ C major นะครับ ก็คือคอร์ดอยู่ในคีย์ C minor ถ้าเรามองเป็น C minor จะเป็นคอร์ดลำดับที่ 6 คือ A flat ลำดับที่ 7 ก็คือ B flat แล้วก็ มา จบที่ C major จริงๆมันต้องเป็น C minor ใช่ไหมครับถ้าเรามอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราเจอคอร์ดพวกนี้เราสามารถเล่น minor scale ก็ได้หรือเราจะเล่นลำดับที่ 4 ของคีย์ minor นั้นๆหรือถ้าเรามองเป็น major ก็ต้องเป็นลำดับที่ 4 แต่ถ้ามองเป็นคีย์ minor ก็เป็นลำดับที่ 6 นะครับ นะครับทีนี้เพื่อนๆอาจจะงงเดี๋ยวผมลอง ยกตัวอย่างนะครับ ผมพูดถึง C Lydian ก่อนละกัน C Lydian เป็นลำดับที่ 4 นะครับของคีย์ G major จะสังเกตได้ว่าถ้าเรานับ G A B C นะครับ C คือลำดับที่ 4 จะสังเกตได้ว่ามันคือโน้ตชุดเดียวกันใน Major G major scale C Lydian เป็นลำดับที่ 4 นะครับทีนี้ ถ้าผมลองอัดคอร์ดไว้ อันนี้ผมจะเล่นในคีย์ C นะครับแล้วก็ยืมคอร์ด ลำดับที่ 6 กับ 7 ในคีย์ C minor มาก็คือคอร์ด A flat แล้วก็ B flat เดี๋ยวเรามาลองเล่นสลับกันนะครับระหว่าง C major scale นะ แล้วก็ A flat Lydian นะครับ หรือถ้าเราเล่น position ใกล้ๆกันเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือ ยืมมาจากคีย์ C minor นะครับแล้วก็คิดเป็น C minor ก็ได้ นะครับหรือจะเล่น C minor มันเป็น relative กับ E flat แล้วก็เล่นเป็น E flat ก็ได้ครับเราจะสังเกตว่า position อยู่ใกล้ๆกันอันนี้เป็น C major E flat ก็ นะครับเล่นอยู่2 pattern นี้สลับกันนะครับ ลองดูครับ ประมาณนี้นะครับก็สังเกตดูว่า ลักษณะคอร์ดที่ประมาณนี้เรานึกถึงเพลงแสงสุดท้ายที่มีการยืมคอร์ดนอกคีย์มาใช้เพื่อสร้างสีสันอย่างเช่นเพลงแสงสุดท้ายเราเล่นอยู่ในคีย์ A minor หรือว่า C major นะครับ มันจะมีคอร์ดนอกคีย์ก็คือ ตรงท่อนสุดท้ายครับ ฮู ฮู ตรงเนี้ยครับคอร์ด B flat นี่มายังไง มันมาวิธีคิดก็คือเขาคิดเป็นจากคีย์ C minor หรือว่าคีย์ E flat major ถ้าเรามองเป็นคีย์ C minor คอร์ด B flat ก็คือลำดับที่ 7 นะครับ ถ้าเรามอง C minor เป็น 1 B flat ก็คือ 7 ส่วน ในเพลงมันไม่ได้ยืม A flat มา สมมุติถ้าเราเติมเข้าไป เราก็คิดบนพื้นฐานเดียวกันก็คือใช้ B flat นะครับ Lydian ก็ได้ หรือว่าจะเล่น C minor หรือว่าจะเล่น A flat major scale ก็ได้ครับ นะครับ ก็มันเป็นการเล่นพลิกกลับไปกลับมาระหว่าง major กับ minor นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะถนัดฟอร์ม Lydian แล้วก็มองเป็นฟอร์ม Lydian ก็ได้นะครับ ก็คือวิธีคิดของผม ผมก็จะมองเป็น Lydian แต่ทีนี้ผมจะมองยังไง ผมจะถนัดมองเป็นคีย์ major นะครับ ถ้าเราเล่นคีย์ C major ถ้าพลิกกลับเป็น C minor ผมก็จะมองเป็นคีย์ E flat major แล้วก็หาตัวที่ 4 ตัวที่ 4 ของคีย์ E flat ก็คือ A flat นะครับ แล้วก็เล่น A flat Lydian นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่เราถนัดมองเนาะ นะครับ มาลองอีกฟังอีกหนึ่ง progression chord ดูครับ จะสังเกตว่าจะมีคอร์ดที่ มี character แปลกออกไปจากในคีย์ C ตรงนั้นเราจะเล่นเป็น C minor ก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็น E flat major scale หรือจะเล่นเป็น A flat Lydian ก็ได้ครับ ลองฟังดูนะครับ เตรียมตัวนะครับ อีกสักรอบหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆแล้วมันคือโน้ตชุดเดียวกันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปปรุงแต่งยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถโดเนทมาได้นะครับ เป็นค่ากาแฟค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ